สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิสิฐศักดิ์ สีสลับครับ อยู่ชั้นป.2 เลขที่ 8 โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำการทดลองในหัวข้อเรื่องดินสอวิเศษกันนะครับ มีอุปกรณ์ก็คือ 1. ดินสอ ดินสอต้องเหลาให้แหลมนะครับ 2. ถุงร้อน 3. น้ำ เรามาทำการทดลองกันเลยนะครับ นี่คือผู้ช่วยของผมคุณแม่นะครับ อันดับแรกเราต้องเปิดฝาขวดน้ำก่อนนะครับ
นำน้ำใส่ถุง
นำน้ำใส่ถุงนะครับ
ใส่เกือบเต็ม
ใส่ให้เกือบเต็มนะครับ
โอเคได้
และเราก็จะเอาดินสอแทงกันเลยนะครับ
ใส่นะคะ น้ำไม่ไหลนะคะ
น้ำไม่ไหลนะครับ
ด้ามที่สองก็ไม่ไหล ด้ามที่สามก็ไม่ไหล ด้ามที่สี่ก็ไม่ไหล ด้ามที่ห้าก็ไม่ไหล ด้ามที่หกก็ไม่ไหลเอา เห็นไหมครับ
ผลการทดลองนะครับ ว่าทำไมน้ำถึงไม่รั่วออกมาจากถุงนะครับ เพราะว่า ถุงเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่สามารถยืดหดได้นะครับ พอเราเติมน้ำลงไปผิวถุงก็จะตึงและพอเราเอาดินสอแทงเข้าไปนะครับ ถุงก็จะ พยายามหดคืนสภาพเดิม และ ถุงก็จะรัดดินสอแน่นและน้ำก็จะไม่รั่วออกมานะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย